Access to the Internet สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ Advances in Technology ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี Back up your files สำรองไฟล์ของคุณ Become rapidly obsolete ล้าสมัยอย่างรวดเร็ว Computer literate ความรู้ด้านคอมพิวเตอร์ Control remotely ควบคุมจากระยะไกล Electronic funds transfer โอนเงินทางอินเทอร์เน็ต Emerging technology เทคโนโลยีเกิดใหม่ Glued to the screen ติดหน้าจอ Hacking into the network การจู่โจมเข้าสู่เครือข่ายแบบผิดกฎหมาย Internet of Things การเชื่อมต่ออุปกรณ์ที่สามารถควบคุมได้จากระยะไกล Internet Enabled สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ Keep a hard copy เก็บสำเนากระดาษ Labor saving device เครื่องที่ช่วยประหยัดแรง Not rocket science ไม่ยากเลย Online piracy การละเมิดลิขสิทธิ์ออนไลน์ State of the art technology เทคโนโลยีที่ดีที่สุดที่มีอยู่ Surfing the web ท่องเว็บ To crash.